สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า หุหุบอกแล้วว่าแต๋นแอบมาอ่านแล้วทำตามจริงๆแอบไปหาผอ.ฝ่ายน้ำบาดาลจริงๆแต่มารยาทไม่มีเลยไปหลอกเขาว่าจะมาขออนุญาตขุดเจาะ ที่จริงขุดไปแล้วต่างหาก ต่างหากเล่า ไปหาเขาพอเขามาตรวจสอบกลับหนีไปหลัดๆความแตกตอนผอ.เล่าตรงๆว่าสมพรไปหาขอคำปรึกษา
ร้อนมาป้าแตนประเสริฐอะไร
อ๋อจะเป็นจะเป็นเลขาป้าแตน
เออมาเออวันนั้นที่
อ่าค่ะ
คุณสมพรน่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวแนะนำว่าผมพิงพันธ์คำนานะครับผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดมุกดาหารอันนี้คุณอภินจากสำนักงาน ทรัพยากรน้ำบาดาล สิบอุดรธานีนะ
ค่ะ
ก็ต้นเรื่องก็คือก็คือว่า อ่าคุณสมพรเนี่ย วันที่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบสี่มีนาแกขึ้นไปหาอยู่สำนักงานแกก็มาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเจาะบ่อบาดาลนะ ก็ ผมก็ว่าอ้าว ตอนแรกก็ว่าจะเจาะแล้วก็ผมก็ขอตรวจสอบพื้นที่ก่อนเพราะว่าต้องตรวจสอบพื้นที่นะเพราะว่าตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลเนี่ยการขออนุญาตเจาะบ่อบาดาล
ค่ะ
จะต้อง อ่ามีเอกสารเกี่ยวกับที่ดิน เนาะ ประกอบกับอ่าได้มี การร้องเรียน
ค่ะ
ผ่านทาง YouTube
ค่ะ
คงรู้เนาะ
ค่ะ
เออ ว่าเออเราก็อ่ะก็เลยมา ก็สองเรื่องควบกันเลยเนาะ ก็เลยอยากจะพบคุณชัยพลกับคุณสมพรเนาะ ก็จะได้ให้พาไป ดูสถานที่ที่ขอเจาะหรือเจาะแล้วเจาะแล้วมั้ง เนาะหัวเราะ
แล้วป้าว่าไงบ้างแอน
ก็คือเดี๋ยว
อืม
ป้าก็จะให้ทีมแอดมินนะคะพาเข้าไป
อ่าไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรก็ขอขออันนั้น ก็เอ๊ะแล้วเธอตอบได้ทุกเรื่องไหมเนี่ย ให้ผู้สอบบอกอันนี้แล้วค่อยมาถามข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอ้าวไป ไปทางไหนล่ะ เดินมุดบ้านไปเนาะ
ค่ะ
ไป
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แค่นี้ยังโกหกแล้วเรื่องอื่นๆจะเหลือหรอ ใช่ใช่ฝั่งเจ้าหน้าที่พูดก็งงอยู่ว่ามันทอแหลไปขอเจาะบ่อ เจ้าหน้าที่รู้ทันนะ แสดงว่า รู้เจ้าหน้าที่จะมาก็เลยหนีหน้าแถเก่ง มันเจาะลึกยี่สิบสองเมตรช่องมอโดไม่ลงคลิปตอนเข้าไปวัดแต่ช่องนางตอเต่าเด็กที่มันให้ถ่ายมันถ่ายโพสไว้ ยอดมนุษย์จริงๆนะเนี่ยพระนางคู่นี้ ชัดเจนนะการขุดเจาะน้ำบาดาลต้องขออนุญาตก่อนที่ดินจะต้องมีเอกสารสิทธิ์เจ้าหน้าที่ที่ต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเจาะตรงไหนชัดไหมได้ยินบ่หูป้ายานบอกหลายรอบแล้วก็หาว่าโพสต์ไม่มีสาระ คราวนี้ชัดบ่ สรุปที่เจ้าหน้าที่ที่มาวันนี้เพราะมันไปหาเขาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม แจ้งขอเจาะน้ำไม่ได้มาจากการที่เขาร้องเรียน แล้วไพร่พลของมันจะโวยวายทำไม มันเจาะข้ามขั้นตอนไปแล้ว กับทำเกอร์ไปขออนุญาตขอเจาะบ่อบาดาลต้องสำรวจพื้นโดยหน่วยงานของรัฐ แต่พวกมันให้บริษัทที่รับขุดเจาะจัดการเองเลยไม่ต้องผ่านขั้นตอนตามระบบราชการมีค่าเท่ากับลักลอบขุดเจาะน้ำบาดาลที่เป็นทรัพยากรของชาติ อะไรนางสมพรแกล้งไปขอเจาะ ตอนเจาะแรกๆนุ่นนะทำไมไม่ขอ ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นเชื่ออย่างสนิทใจ ว่ามันสองตัวเป็นผู้ร้ายตัวจริงในคดีน้อง รู้เช่นเห็นชาติเริ่มจากโกหกในสิ่งที่เป็นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยๆทำต่อเนื่องจนติดเป็นสันโดนสุดท้ายก็เปลี่ยนกลับมาเป็นคนธรรมดา ไม่ได้แล้วค่อยดูสิว่า กรรมจะตกลงไปที่ลูกตัวเองหรือเปล่า โป๊ะอีกแล้ว พฤติกรรมของพวกมันที่หลุดมาในทุกๆวันยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าตำรวจจับไม่ผิดตัวแน่ๆ นางเถิกนี่สุดทอแหลเลย ยังเสือก หนีหน้าเขาเก่งแต่เห่า เรื่องผิดกฎหมายทุกคนรู้โลกรู้แต่ตัวมัน เอฟ ซี มันกับยูทูบเบอร์ของมันไม่รู้ ชอบผอ.จังเลยไม่หลงกลพวกหน้าม้าใช้ความเก่าเกมในการดำรงตำแหน่งผู้นำองค์กร ตอบโต้ซับพวกนางเลี้ยวล้อไปไม่เป็นเลยหมั่นไส้นางคางคกมีเลขาส่วนตัวทำตัวเหมือนเป็นนักธุรกิจร้อยล้านผอ.ธาตุน้ำพูดน่าฟังกว่าธาตุไฟ โอ้โหนางมีเลขาด้วยอุตะ ทิ้งให้แอดมินรับหน้าไอ้พวยกับนางเถิกไม่อยู่อีกตามเคย หน่วยงานเล็กๆไม่หวือหวาให้เลขารับหน้าแทนมั้งครับ ทำผิดอะไรแล้วไม่อยู่สู้หน้าอยู่ตลอดส่วนฝ่ายก็บอกว่าโดนแกล้งอีกแล้ว เขาไม่เรียกว่าโดนแกล้งนี่คือทำผิดพอมีคนทักท้วงเพื่อให้ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็พากันดินกินแต่ยาก็งอแบบนี้แหละ สร้างแต่ปัญหาจริงๆบ้านนี้เคยคิดอยู่แบบชาวบ้านเขาไหม หรือคิดว่าดังแล้วทำอะไรก็ได้ว่างั้น คุณเข้าไปในคุกมันก็ลำบากนะมีเงินก็ต้องต่อแถวรับข้าวอาบน้ำรวมกับคนอื่นอยู่ดีนะ ความผิดสำเร็จแล้วทสจ.ต้องดำเนินคดีครับ ควรจัดการเอาสองผัวเมียคู่นี้เข้าคุกได้แล้ว เธออ่านทุกโพสต์เลยนะอีอี ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ป้าบุหลันได้โพสต์ที่ว่า ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวของนายชัยพล ก็คือนายนาฮีที่ได้ทำคลิปไลฟ์สด ทำคลิปที่ว่านายอำเภอว่ายังไง สงสารตาจับใจ จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า หน้าขันพวกยูทูบเบอร์สายชัยพล โดยเฉพาะนาฮีที่คิดว่าตัวเองแน่ไลด่าลั่นตรงหน้าอำเภอนั่นเอง ในขณะที่ชาวบ้านกำลังประชุมกับท่านนายอำเภอ ถึงเรื่องความเดือดร้อน ที่ได้รับจากยูทูบเบอร์ของชัยพล กลายเป็นหลักฐานจะจะตา ให้ท่านนายอำเภอดูสดๆเมื่อมีคนส่งลิงก์ช่องนายฮีกำลังด่าอย่างเมามันหยาบคายท่านนายอำเภอถึงกับผงะ คิดไม่ถึงว่าจะหยาบคายก้าวร้าวและกล้ามาทำเช่นนี้ณสถานที่ราชการขอบคุณความถ่อยของนายฮีที่ช่วยทำให้หลักฐานแน่นขึ้น หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันโง่ซ้ำซ้อนจริงๆน่าจะได้ออกนอกพื้นที่อย่างไวเพราะทำตัวเองนะหมูโตน ไอ้ฝ่ายโชว์โง่ดีนักคลิปนี้จะจะท่านนายอำเภอเอาไว้พิจารณาด้วยครับ ไม่มีความสลดเลยไอ้หมูโตน ยังไปก่างนั่งปากดีที่หน้าอำเภอ อยากให้นายอำเภอเห็นคลิปจริงๆนี่ขนาดชาวบ้านมาร้องเรียนก็ยังไม่หยุดยังมาด่าว่าชาวบ้านตามหลังอีก ไล่ออกทั้งแก๊ง สมนำหน้า หมูตกมันหลักฐานคาคลิปฝ่ายแม่น้องไม่ต้องทำอะไรปล่อยมันไล่ตกมันไป หลักฐานไม่ต้องหาให้ยากหาได้ที่หน้าอำเภอสดสดร้อนร้อนๆเลยครับท่านนายอำเภอ ไอ้เริมเบาหวานขากี่ คงมันปากด้วยความมั่นใจ แสดงความกลางเพราะสนิทกับหัวหน้าพรรคการเมืองมาข่มขู่เจ้าหน้าที่ละสิ แต่เพราะความหยาบ คงไม่มีใครยอมรับได้ ตอนดูไลฟ์ก็อยากให้คนกลางนายอำเภอได้เห็นความถอย สถุนไม่เลือกที่แม้แต่ในเขตราชการของเหล่ามาเฟียพวกนี้ เท่ากับมันทำร้ายตัวของมันเองแล้วล่ะแล้วอย่าโทษคนอื่นแล้วกันนะ อยากหาเหาใส่ตัวใส่หัวตัวเองดีนักก่างซาก็ต้องเจอแบบนี้แหละ สติคำเดียวทำอะไรไม่มีสติจะเป็นแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆเอาไว้สอนใจตัวเองว่าต้องมีสติสติมาปัญญาเกิด ท่านบอกดูไลฟ์สะใจกว่าจะจะคาคาไม่มีตัดต่อเพราะถ้าคลิปมาก็อาจจะแถว่าผมถูกใส่ร้ายตัดต่อคลิป แต่นี่ท่านดูไลฟ์เองเลยเป็นไงล่ะเบาหวานทีนี้ล่ะแกมึงเอ้ยได้เฮกันแน่ๆปูนก็โดนทุบยูทูบเบอร์ก็โดนไล่